สวัสดีค่ะ วันนี้จะมีรถตู้ วี ไอ พี มานำเสนอหนึ่งคัน คันนี้นะคะ เหมาะมากๆสำหรับรถครอบครัวสำหรับนักธุรกิจหรือว่าสายท่องเที่ยวคันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนค่ะ และที่สำคัญประวัติมาดีอีกด้วยเป็นรถเจ้าของมือเดียว ออกห้างป้ายแดง รวมมูลค่ามากกว่าเกือบ สาม ล้านบาทกันเลยทีเดียวค่ะ นั่นก็คือคันนี้เลย Nissan Elgrand สองจุดห้า Highway Star ปี สองพันสิบห้า นั่นเองค่ะ และคันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สองพันห้าร้อย ซีซี ที่ให้พละกำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้ากันเลยค่ะ และเฉลี่ยอัตราการสิ้นเปลืองนะคะ ก็อยู่เพียงแค่ สิบถึงสิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นค่ะ และส่วนของการดีไซน์ก็หรูหราทั้งคันออกงานไม่น้อยหน้าใครอย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวมาดูดีไซน์ด้านหน้าก่อนเลยนะคะ เริ่มจากไฟหน้าการดีไซน์จะเป็นไฟแยกไฟหน้าระหว่างไฟหรี่กับไฟหน้านะคะ ซึ่งทำให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้น เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ bi-xenon ค่ะ มาพร้อมกับกระจังด้านหน้าขนาดใหญ่ เป็นครอบด้วยเส้นสายโครเมียมทำให้ตัวรถดูโดดเด่นและหรูหรามากยิ่งขึ้นค่ะ มาดูกันต่อที่ด้านข้างนะคะ ในส่วนด้านล่างเป็นล้ออัลลอยขนาด สิบแปด ค่ะ ถัดจะมาตรงนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว และตัดกับขอบประตูแล้วก็ตรงมือจับนะคะ ด้วยเส้นสายโครเมียม ซึ่งตัดกันกับตัวรถได้เป็นอย่างดีทำให้ตัวรถดูหรูหรามากยิ่งขึ้นมาพร้อมกับสีดำที่ให้ความหรูนะคะ และริ้วรอยรอบคันคันนี้คือน้อยมากๆ เจ้าของเดิมถือว่าดูแลมาเป็นอย่างดี เพราะว่าไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอน และออปชั่นเด็ดอีกอย่างหนึ่งของคันนี้นะคะ นั่นก็คือประตูของเขานะคะ เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งค่ะ นี่ค่ะ สามารถเปิดผ่านรีโมทตรงนี้ก็ได้นะคะ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายภายในกว้างขวางมากค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะจะมาอยู่ภายในห้องผู้โดยสารด้านหน้านะคะ บอกเลยว่าภายในกว้างขวางและการดีไซน์คือทันสมัยสุดๆเลย และยังเพิ่มความหรูหราด้วยลายไม้ อย่างเช่นแผงประตูด้านข้างนะคะ แล้วก็คอนโซลกลางค่ะ และในส่วนของคอนโซลกลางตรงนี้ก็มีมาให้นะคะ และในส่วนของเบาะของเขามาด้วยเบาะหนังสีดำ มีปีกโอบกระชับมาให้นั่งได้สบายๆเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็จะมีหน้าจอมาให้ค่ะ ถัดกันมาค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของปุ่มปรับแรงแอร์ เป็นแอร์แบบ Dual Zone แยกซ้ายขวาอิสระนะคะ ในส่วนของเกียร์ เป็นเกียร์อัตโนมัติ Electronic ซี วี ที นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับปุ่ม Start Stop Engine และในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย Multi Function ซึ่งนอกจากจะเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ ปรับโหมดต่างๆ ได้มี Cruise Control มาให้ด้วยเลขไมล์คันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นเลขไมล์แท้ และที่สำคัญนะคะ รถหรูๆแบบนี้นะคะ ด้านบนเขาก็จะมีมูนรูฟมาให้เพิ่มความโล่งโปร่งสบาย แล้วก็ยังเพิ่มความหรูให้กับห้องผู้โดยสารได้อีกเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมกันต่อที่ด้านหลังห้องผู้โดยสารเลยว่าจะสวยงามน่าใช้น่าใช้เหมือนด้านหน้าไหมไปชมกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะจะมาอยู่ภายในห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ บอกเลยว่าด้านหลังนะคือกว้างมาก และก็รู้สึก วี ไอ พี สุดๆเลยอย่างเบาะของเขานะคะ เป็นเบาะหนังโซฟานุ่มๆเกรดคุณภาพพรีเมียม มีปีกโอบกระชับมาให้นะคะ แล้วก็มีที่เท้าแขนมานะคะ ด้านบนเป็นหัวหมอนมิกกี้นะคะ บอกเลยว่านั่งได้สบายถึง สองตำแหน่งด้านหลังก็ยังนั่งกันสบายๆ สองตำแหน่งด้วยกันเลยค่ะ แล้วก็ยังรู้สึกโล่งโปร่งสบายด้วยด้านบนเขามีซันรูฟมาให้นะคะ เอาไว้เปิดรับสายลมแสงแดด แล้วก็ยังเพิ่มความหรูให้กับภายในห้องผู้โดยสารได้อีกเยอะเลยนะคะ ทั้งคันก็จะตกแต่งด้วยลายไม้วอลนัทแบบนี้นะคะ เพิ่มความหรูเข้าไปอีกค่ะ และที่สำคัญห้องกว้างๆแบบนี้ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อน เพราะเขามีแอร์ราวมาให้ทั้งคันเลยค่ะ แล้วก็ยังเพิ่ม Entertainment นะคะ ด้วยด้านบนเขาก็จะมีหน้าจอทีวีมาให้เอาไว้ ดูหนังฟังเพลงนะคะ เพลิดเพลินตลอดทุกการเดินทางไกลๆ บอกเลยว่าไม่ได้ทำให้รู้สึกเบื่อหน่ายอีกอย่างแน่นอน และที่สำคัญคันนี้นะคะ ก็ผ่านมาตรฐานการตรวจสอบจากเครื่องมือที่ได้มาตรฐานเรียบร้อยนะคะ ว่าเครื่องยนต์เครื่องเกียร์สมบูรณ์พร้อมใช้งานค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ราคาเบามากๆ เพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมรถ เข้ามาทดลองขับกันได้ทุกวันที่ OPENROAD ค่ะสำหรับวันนี้เจี๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ